ป๊าดทุกคน สวยมากค่ะ พี่ จุ่มหนึ่ง โอ้โห ไม่น้อยเพี่ย โอ้โห โอ้ยเยยเยยโอ้ยเยยเยย ใหญ่ๆไปก่อนนะ ทุกคน เป็นกระจุกกระจุกเป็นจุ่มๆอยู่นะ จุ่มนี่เอาไปดอกเดียวพอนะ เห็ดไข่นะทุกคน เห็ดไข่เขียวๆนะ แต่ไม่หอมเหมือนเห็ดไข่บ้านเรานะจ๊ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาเข้าป่ากัน จากทางหลังบ้านนะคะเนี่ย นี่ค่ะบ้านแม่ขวัญ ไหมต้นแอปเปิล ก็ลีโอครับ กำลังงงอยู่ว่าไปไหนนะแม่รกมาก หาทางลงบ่พอครับ ปะรกลกลกลก ใช่มาเจ้าเรียนดูเลยนะมั้งนี่ ไม่ทั้งๆมันสิหกๆด้วยค่ะทางลงมันยากๆจักหน่อย แต่ว่าลงมาแล้วกะ ค่อนข้างโล่งๆอยู่ ไปแทะอย่างอยู่บนลานทรายมาเจ้า ได้อะไรแล้วกระดูกครับ ที่เขาว่าสิลง ทางนี้ลงบ่ได้ โอ้ย หกมันแม่นทางไปบ่ล่ะลูก <laughs> มนป่าหกขึ้นน้ำซุปปี เขามาทางในก็จะประมาณนี้นะคะ ปลาสน แล้วก็บลูเบอร์รี่ทั้งไตค่ะจะเป็นปลาสน ค่อนข้างทึบทั้งในค่ะไป ทางน้อยๆในป่าค่ะ เห็นอะไรนุ่นเหลืองๆอะไรนุ่นเหลืองๆ เห็ดเพิงเห็ดเพิงว่าซั่น เห็นไหมอุ้ยทุกคน ทุกคน เฮ้อเลย เห็นไหมเห็นไหม เหลืองนี่ เหลืองนู่นอุ้ยใหญ่แล้วด้วยนะ เจอแล้วเจอแล้วนะทุกคน เห็ดเหลืองเรา โอ้ยแล้วก็นู่นจ้า ไม่เป็นจุ่มแต่ก็โออยู่นะ สวยจน แม่งามแต่งามว่านะคะ บอส ปื๊ดเบิ่งขามาเจ้าเบิ่ง ใหญ่มากอ่ะ มีขนาดหนึ่ง โอ้ย อ้วนมากนะคะทุกคน เรามาช้าไปหรือว่ามันไม่มา ใบก็คล้ายๆใบ บากสตรอเบอรี่อยู่นะทุกคน อันนี้หมากยูตรอนนะจ๊ะ ยูตรอน ผลไม้ที่เขาเก็บขายที่แพงสุด อันนี้มี4 เม็ด บางอันก็มีเป็นจุ่มๆเลยคือกันกับบักกัน ราสเบอร์รี่นะ เขาก็มักขึ้นนำป่าที่แบบว่าแฉะๆจักหน่อยนะทุกคน สงสัยเฮามาช้าเกินไปกันว่ายหมดแล้วแหม หรือมันบ่ขึ้น ก็มีคนมาเฮ็ดสะพานไว้นะทุกคน แบบฮารอนป่านะคะ ป่าแท้ๆเลยสุกแล้วนะ ดกมาก หวานนะทุกคน บ่ซันเคียปานใดนะ เคียก็คือบ่ซันง่อมปานใดนะคะ หลังฝนนะมันก็จะ ไม่ค่อย เอาหลานไส้มาจะไปใส่ อยู่ทุกคน เลยบอกไง
หวาน
ต้นนี้ เนี่ยก็ กักซากเลยนะ เห็ดไข่นะทุกคน
ต้นนี้หวาน
มาเขียวๆ เห็ดไข่นะไม่ใช่เห็ดเรา Cover ไหม cover 4ใบทุกคน cover 4ใบ สวยมาก โชคดี โชคดีปะ ก็อลืออหลังอยู่นะคะ ข้างทางคักด้วยค่ะนี่ มา เสียงรถมาขวัญแล้วปึ้มหึมอยู่นี่ รถจอดอยู่นี่แหละค่ะ ข้างทางเลย ทุกคนดู นี่เป็นพืชอยู่นะ เห็นไหม เห็นไหมเหลืองๆนู่น โอ้ผีกุมบอกใหญ่ บอกง้างเลย เอากันเกิดล่ามออกมานะทุกคนมึงดู เกิดล่ามออกมา ป๊าด ทุกคนหอดตีนถนนแล้ว เพี้ยตีนถนนคักพุ่นหลานซ้ายมือเจ้า โอ้ขึ้นคักขึ้นเนี่ยเด้ คนก็เห็นเหมือนทะเลมาขึ้นปะนี่ไหม <laughs> เนี่ยมาเจ้าเบิ่ง เกิดออกมาคักมาเนี่ยไหม เก็บหมดครับ คนสิเห็นเห็ดเฮา เห็นยังไง สิไม่อยู่กลางถนนอยู่แล้วเห็ด อ๋อมาเจ้าเบิ่งเพี้ย แม่ อ๋อเพี้ยดอกไง โอ้โห ขาใหญ่มาก เพี้ย เพี้ยเพี้ยเพี้ย พอฝนลงนำๆนะทุกคน ก็มากันแบบว่า อลังนะอเลืออลังนะโอ้โห พุ่น แม่ เนี่ย ดอกใหญ่นะทุกคน เอา ดอกน้อยหัวก็ขึ้นก็มีนะ ตะเมาะตะแมะก็มีนะ ยังบ่เห็นดอกผุ่นทุกคน เกือบปาด ปื๊ดทุกคน ปาดมาจะบัง พี่แม่สวยมาก เนี่ย โพดโพร ปาดด่วนบักใหญ่นะทุกคน พุ่น ก็เพียนะทุกคน ทั้งในพี่แม่ ทั้งในพี่ก็มี โพดพบบักม่วงบักแตง บ่ค่อยทันนะตรงเนี้ย สงสัยเฮา บ่ทันเขานะ นี่แถวนี้ก็หัวก็เก็บปีแรกนะ มึงดู สวยจน โอเค ป๊าด ปื๊ด ด่วนบักใหญ่คักนะทุกคน แต่ว่าเอาไว้บ่ได้นะทุกคน ข้างทางเลยนะ ข้างทางมาขอเลยเก็บเรียบเลยนะทุกคน เดี๋ยวเห็ดเฮ้าสิบ่เป็นเห็ดเฮ้าอีกต่อไปนะ เห็ดเฮ้าสิกลายเป็นเห็ดเขา สวยมากนะทุกคน ไม่น้อย คืออันนี้ปลาสองนะทุกคน เอารถมา <laughs> ปลาแรกหลังบ้านย่างไปค่ะ ได้อยู่จุ่มนั่นแหละ น้อยหนึ่ง จุ่มเดียว เนี่ยก็จุ่มสองนี่พอดอนบักใหญ่เลยเนี่ย ทุกคนบอก กำลังขึ้นไหม เป็นเบี้ยกักซากอยู่นะทุกคน เอาอันเฮาเสียงไว้นี่ไหม เขาเอาไปหรอเขาไปหรอ <laughs> เห็ดเฮาเสียงไว้ เขาเอาไปแล้วนะทุกคน เจ้าปัง บ่หลานไส้มาเจ้าง่อยโพดเนี่ยนะ เป็นย่ามเลยครับ เป็นย่ามไหแม่ ถึงโขดหินบักใหญ่ค่ะ เอามาซาไปนะทุกคน ดวนนี่เขาก็เคลียร์กระจุยกระจายเลยนะ มาซาไปน้อยนึงนะทุกคนนะ เห็ดเท่าเขาเอาไปแล้วนะ แล้วก็ฝนตกค่ำหัวแม่ก็ลูกคู่นี่นะคะตอนนี้ณเวลานี้ ฝนตกครับ มีนะทุกคน พุ่นดอกใหญ่มีสองดอก เลี้ยงแพรแหวอยู่นะ ใหญ่พ่อเก็บนะทุกคนนะ โอ้โหขาอวบอ้วนมาก มาบ่หอดจุดนี้นะทุกคนเห็นไหม เหลืองอลามอยู่นะหนึ่ง ใกล้ๆกัน ขายาวๆอวบๆนะทุกคน ฝนตกน้ำๆเล็งๆวังหันดอกใหญ่ไว้นะ ก็สวยก็งาม ก็รือก็ไรอู้พี่ อู้อ้วนมาก ป๊าดทุกคนขาไหม มอง ขายังไงอ่ะ โอ้โห ดูขายังอ้วนเลย ขายังอ้วนเลยพี่จุ่มหนึ่งทุกคน โอ้ยกรอบมาก เห็นว่าถือฝนเรา ต่อยค่อยๆกับขู ไปก็ได้ อย่างงาม ดีเห็ดเท่า ขึ้นทั่วไปเลยครับ เห็ดต้นฤดูนะทุกคน เห็ดปลายฤดูว่าสั้นออก ดอกเล็กดอกน้อยทั้งไตก็มีนะทุกคน แต่ว่าเราเก็บเอาแต่ดอกสิ ใหญ่ๆไปก่อนนะ ทุกคน เป็นกระจุกกระจุกเป็นจุ่มๆอยู่นะ จุ่มนี่เอาไปดอกเดียวพอ เปียกไม่ยอดไม่แยดกันนะจ๊ะ ดอกน้อยๆตะเมาะตะแมะก็มีนะทุกคน เจ้าของหลายนะแถวนี้ เก็บไปก่อน เห็ดเพิงเข้ามาแล้วนะทุกคน แต่ว่าเขาเป็นเพิง อีกชนิดหนึ่งนะ แก่แล้วค่ะ คุณเฒ่าแล้วก็มี ไม่ได้กินนะคะ สวยนะทุกคน คอยย่างจนเมื่อย เห็ดไส้เดือนนะทุกคน เห็นว่าตรงกลีบเป็นหวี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 ยังสิค่ะ นี่ก็มีถุงเท้า ไหม เป็นถุงเท้า ใต้ครีบสวยๆ ลำโปร่งๆนะจ๊ะ นะ อร่อยเหมือนเห็ดปลวกบ้านเราจ้า นี่ขึ้นตามทางนะคะ รอบที่แล้วพี่น้องมันแห้งๆค่ะ รอบนี้ชุ่มแล้ว ชุ่มแล้วแต่ก็เหลือไม่เยอะแล้ว หน้าแหลนแล้วคนหัวก็ขึ้นตะมุตะมิอยู่บ่ ไหม ตะมุตะมุอยู่อ่อนๆไง ตะเมาะตะแมะตะเมาะตะแมะ โอ้ทุกคนเห็นไหม หัวก็ขึ้นนะ พี่ แต่ว่าพี่ไงแล้วพี่ ไหม จนเทินจนเทเลยสวยมาก ว้าทุกคน สวยมากค่ะ พี่ จุ่มหนึ่ง โอ้โห ไม่น้อยพี่ โอ้โห โอ้ยเย้ยเย้ยโอ้ยเย้ยเย้ย โอ้ อลังมาก ว่าไปก็ขึ้นเจนเทินเจนเทนอยู่นะเนี่ย มาค่ะคุณ เอาแต่ดอกนี่ไงกับพ่อดอกน้อยๆไหมลาบักลาย นาเลียนาเลีย มา แต่ดอกน้อยๆตะเมาะตะแมะนะ อุ้ย เห็ดไข่นะทุกคน เห็ดไข่เขียวๆนะ แต่ไม่หอมเหมือนเห็ดไข่บ้านเรานะจ๊ะ แต่ก็ได้เหมือนกัน กินได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน